ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1249 หมัวเทียน หลัวโหดูเหมือนเมินเฉยต่อทุกสิ่งและเดินตรงไปในทิศทางเดียว ดวงตาของหลิ่วหมิงฉายแววประหลาดใจและกวาดมองไปรอบด้านเที่ยวหนึ่ง จึงพบว่าในพื้นที่นี้มีเสาดำที่คล้ายกันเช่นนี้อยู่อย่างน้อยหลายร้อยต้น กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ มีวิญญาณปีศาจอย่างน้อยหลายร้อยดวงถูกจองจำอยู่ที่นี่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลิ่วหมิงก็อดสูดหายใจเพื่อสงบจิตใจคราหนึ่งไม่ได้ รู้สึกตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของเจ้าของเดิมของกรงนี้ชั่วขณะหนึ่ง หลิ่วหมิงย่างเท้าก้าวตามหลังหลัวโหไปอย่างเงียบๆ ดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้า ในขณะที่แอบคาดเดาตัวตนของสัตว์ประหลาดที่หลัวโหกล่าวถึง คนทั้งสองเดินอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของมิติ ยิ่งเดินล่วงลึกเข้าไปเท่าใดปราณปีศาจโดยรอบก็ยิ่งหนาแน่นเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น ทันใดนั้นข้อมือของหลิ่วหมิงก็เปล่งแสงสีดำสว่างวาบขึ้น ศีรษะของหนอนไหมสีดำตัวหนึ่งโผล่ออกมา ดวงตาเล็กๆสีโลหิตข้างนั้นเปล่งประกายแวววาวอย่างเลือนราง ที่แท้คือแมลงกู่ดูดวิญญาณ ดูเหมือนมันค่อนข้างรู้สึกชื่นชอบกับสภาพแวดล้อมโดยรอบจึงส่งเสียงร้องจี๊ดจี๊ดดังแผ่วเบาออกมา คิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยเช่นเจ้ามีโชคไม่เลว ถึงกับสามารถหลอมสร้างกู่ดูดวิญญาณออกมาได้ แม้แต่ในสมัยบรรพกาลก็มีน้อยคนนักที่สามารถหลอมกู่นี้ออกมาได้สำเร็จ หลัวโหเหลือบมองหลิ่วหมิงคราหนึ่งแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณผู้อาวุโสที่ตอนนั้นชี้แนะให้ข้าซื้อแมลงแปลงจิตตัวนั้น มิฉะนั้นถึงแม้ผู้เยาว์ล่วงรู้วิธีการหลอมมันก็คงไม่มีวาสนาเช่นนี้อย่างแน่นอน หลิ่วหมิงกล่าวด้วยรอยยิ้มฝืดเฟื่อน หากข้าเป็นเจ้าข้าจะเก็บกู่ดูดวิญญาณเอาไว้ดีๆ วิญญาณปีศาจไม่ชอบเจ้าสิ่งนี้ หลัวโหกล่าวราวกับกำลังชี้แนะอันใดบางอย่าง เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ก็ตกตะลึง จากนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่เห็นว่าหลิ่วหมิงเคลื่อนไหวอย่างไร กูดูดวิญญาณพลันกลายเป็นปราณดำขุมหนึ่งและพุ่งหายเข้าไปในร่างของหลิ่วหมิงทันที หลัวโหหัวเราะเบาๆ จากนั้นคนทั้งสองก็เดินมุ่งหน้าต่อไป ไม่นานนักก็มาถึงส่วนลึกของห้องโถง ยิ่งเดินเข้าไปในส่วนลึกมากเท่าใดเสาศิลาสีดำรอบด้านก็ยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น ทว่ากลิ่นอายของวิญญาณปีศาจที่ถูกจองจำอยู่บนเสากลับยิ่งทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้เสาศิลาแต่ละต้นล้วนแผ่พลังกดดันอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งไม่ต่ำกว่าระดับดาราพยากรณ์ขั้นปลาย มีแม้กระทั่งอยู่ห่างจากระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลิ่วหมิงระงับความรู้สึกตกตะลึงไว้ในใจและเดินตามหลัวโหต่อไปเงียบๆ หลังจากเดินมุ่งหน้าต่อไปอีกชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็ไม่เห็นเสาศิลาสีดำอีกต่อไปแล้ว ไม่ไกลนักแท่นบูชาสีดำแท่นหนึ่งก็ปรากฏสู่สายตาของหลิ่วหมิง แท่นบูชาเป็นทรงกลมดูแล้วไม่ค่อยสูงนัก เพียงมีความสูง 2-3 จ้างเท่านั้น พื้นผิวเป็นสีเข้มเกือบดำ ดูแล้วใช้วัตถุชนิดเดียวกันกับเสาศิลาเมื่อครู่นี้ บนแท่นบูชามีร่างในชุดคลุมสีดำร่างหนึ่งยืนอยู่ ดูไปแล้วแทบเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป เพียงแต่บนศีรษะมีเขายาวสีแดงเข้มปานโลหิตคู่หนึ่ง บนร่างถูกโซ่ทอง 7-8 เส้นพันธนาการไว้อย่างแน่นหนากับเสาศิลาสีดำที่อยู่ด้านหลัง ม่านตาของหลิ่วหมิงหดตัวลง กลิ่นอายที่แผ่ออกมาจากร่างของบุรุษชุดดำผู้นี้ทรงพลังยิ่งกว่าวิญญาณปีศาจอื่นทั้งหมดในที่นี้ ทั้งยังแข็งแกร่งกว่าผู้ทรงพลังระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ทุกคนที่หลิ่วหมิงเคยพบมาก่อน บุรุษชุดดำดูเหมือนรับรู้ได้จึงเงยหน้าขึ้นช้าๆ หลิ่วหมิงพลันมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไป รูปลักษณ์ของบุรุษชุดดำผู้นี้เหมือนกับตนเองทุกประการ บุรุษชุดดำเหลือบมองหลัวโหคราหนึ่ง จากนั้นสายตาก็จ้องมองมาที่ร่างของหลิ่วหมิงอีกครั้ง ในดวงตามีประกายแสงสีดำเจือจางสายหนึ่งวาบผ่าน ทันทีที่หลิ่วหมิงและบุรุษชุดดำสบตากัน ระลอกคลื่นที่ไม่อาจยับยั้งได้ขุมหนึ่งพลันปะทุขึ้นในก้นบึ้งจิตใจของหลิ่วหมิง ระลอกคลื่นนี้แผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็กวาดผ่านไปทั่วจิตใจของหลิ่วหมิงราวกับคลื่นพายุก็ไม่ปาน แย่แล้ว หลิ่วหมิงมีสีหน้าตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวง รีบกัดปลายลิ้นทันที ความเจ็บปวดเฉียบพลันอย่างรุนแรงทำให้หลิ่วหมิงฟื้นคืนสติขึ้นมา พลังปราณในร่างโคจรอย่างดุเดือด แสงสีดำสว่างวาบขึ้นในดวงตาทั้งสองของหลิ่วหมิง ประกายแสงสีดำเจิดจ้าสองสายพลันปรากฏขึ้น จึงสามารถต้านทานสายตาของบุรุษชุดดำเอาไว้ได้ ตึงตึงตึง หลิ่วหมิงถอยหลังไป 2-3 ก้าวจึงทรงตัวได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง พลางอ้าปากหอบหายใจเสียงต่ำ ขณะมองดูบุรุษชุดดำบนแท่นบูชาอย่างหวาดกลัว อันตรายจริงๆ เมื่อครู่นี้หลิ่วหมิงเกือบตกอยู่ใต้การควบคุมจากสายตาของบุรุษชุดดำ แม้ไม่รู้ว่าคนผู้นี้ใช้กลวิธีอันใดเมื่อครู่นี้แต่ย่อมไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน สามารถต้านทานพายุราชวิญญาณของข้าได้จริงๆ พลังจิตของเจ้านับว่าค่อนข้างไม่เลวเลย ประกายแสงมืดมนในดวงตาของบุรุษชุดดำค่อยๆจางหายไปขณะกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หลิ่วหมิงมีสีหน้าเย็นชา หันศีรษะมองไปที่หลัวโหแล้วเอ่ยถามขึ้น ท่านเพิ่งบอกว่าต้องการขอความช่วยเหลือจากวิญญาณปีศาจหรือว่าก็คือคนผู้นี้ ไม่ต้องกังวลเขาไม่ใช่ศัตรู หลัวโหไม่ได้ชายตามองหลิ่วหมิงแม้แต่แวบเดียว เพียงกล่าวเสียงราบเรียบแล้วเดินขึ้นไปบนแท่นบูชา หลิ่วหมิงขมวดคิ้ว มองดูโซ่สีทองบนตัวบุรุษชุดดำ 2-3 ครั้ง หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็เดินตามหลังหลัวโหขึ้นไปบนแท่นบูชา อย่างไรก็ตามหลิ่วหมิงหยุดยืนห่างจากบุรุษชุดดำไปหลายจ้าง และเฝ้าสังเกตการอย่างระแวดระวัง ข้าพาคนมาแล้วเรื่องต่อจากนี้ไปก็ขอมอบให้ท่านแล้ว หลัวโหดูเหมือนค่อนข้างคุ้นเคยกับบุรุษชุดดำเป็นอย่างดี จึงกล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง ขอบคุณพี่หลัวอย่างมากแล้ว บุรุษชุดดำเผยรอยยิ้มบนใบหน้าและพยักหน้า หลิ่วหมิงเฝ้าดูการสนทนาของคนทั้งสอง ในดวงตามีแววแปลกประหลาดสายหนึ่งว่าผ่านแต่ก็ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา จะว่าไปแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้พบกันโดยตรงใช่หรือไม่ บุรุษชุดดำเบนสายตามองไปที่หลิ่วหมิงแล้วเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเหมือนยิ้มแต่ไม่ยิ้ม เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินคำพูดนี้รูม่านตาก็หดตัวลง ไม่ต้องระมัดระวังมากเช่นนี้ เมื่อครู่นี้ข้าก็แค่ล้อเล่นเล็กน้อยเท่านั้น บุรุษชุดดำกล่าวด้วยน้ำเสียงเจือหัวเราะเบาๆ ท่านเป็นผู้ใด หลิ่วหมิงเงียบงันไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงเอ่ยถามขึ้นช้าๆ ข้าชื่อหมัวเทียน แต่คาดว่าเจ้าคงไม่รู้จัก เช่นนั้นข้าขอเปลี่ยนคำพูดใหม่ก็แล้วกัน ข้าก็เคยเป็นเจ้าของกรงนี้ บุรุษชุดดำกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินคำพูดนี้บนใบหน้าก็ปรากฏร่องรอยประหลาดใจสายหนึ่ง จึงหันศีรษะไปมองหลัวโหที่อยู่ด้านข้าง เขาไม่ได้โกหก เขาเคยเป็นเจ้านายคนหนึ่งของกรงนี้จริงๆ และเคยเป็นปีศาจในแผ่นดินหมื่นปีศาจ ทั้งยังเป็นผู้ที่แข็งแกร่งทรงพลังที่สุดในบรรดาเจ้านายของกรงนี้ในอดีตอีกด้วย หลัวโหกล่าว หลิ่วหมิงพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนี้ หลัวโหก็เคยบอกกับตนเองมาก่อนแล้วว่า ในฐานะเจ้านายของกรงนี้ แม้สามารถใช้พลังของกรงในการฝึกฝนบำเพ็ญเพียรได้ ทว่าหลังจากเสียชีวิตแล้วแก่นวิญญาณก็จะถูกจองจำอยู่ในกรงตลอดไป ปีศาจที่อยู่เบื้องหน้านี้ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น ผู้ทรงพลังที่สุดแล้วอย่างไร มิใช่ว่าข้าติดอยู่ในกรงปีศาจนี้มาไม่รู้กี่ปีแล้วหรือไร เมื่อหมัวเทียนได้ยินคำพูดของหลัวโหก็แค่นเสียงเย็นชาคำหนึ่งและเอ่ยขึ้น เมื่อหลัวโหได้ยินเช่นนี้ก็มีสีหน้ามืดมนลงเล็กน้อยเช่นกัน ที่แท้คือผู้อาวุโสหมัวเทียน เมื่อครู่นี้ผู้เยาว์ค่อนข้างเสียมารยาทแล้ว ทว่าเมื่อได้ยินสิ่งที่ผู้อาวุโสกล่าวแล้วดูเหมือนท่านจะรู้จักผู้เยาว์เป็นอย่างดีกระมัง สายตาของหลิ่วหมิงกวาดผ่านร่างของคนทั้งสอง ความคิดนับไม่ถ้วนหมุนวนอยู่ในใจ แต่ยังคงกล่าวขึ้นอย่างค่อนข้างสงสัยไม่น้อย นี่ย่อมแน่นอน ข้ายังเคยช่วยชีวิตเจ้ามาหลายครั้งแล้ว เป็นอันใดเจ้าจำไม่ได้เลยหรือ หมัวเทียนกล่าว ทันใดนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะแปลกประหลาดออกมา หลิ่วหมิงตกตะลึง ในเวลานี้เองใบหน้าของหลิ่วหมิงก็แปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง จิตมารที่ถูกสะกดไว้ในปราณรับรู้ของหลิ่วหมิงตลอดหลายปีมานี้ พลันเกิดการปั่นป่วนพลุ่งพล่านอย่างบ้าคลั่งขึ้นมาและแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ชั่วพริบตาบนใบหน้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยปราณดำชั้นหนึ่ง ลวดลายปีศาจสีม่วงปรากฏขึ้นอย่างเลือนรางบนร่างของหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงตะโกนเสียงดังคำหนึ่ง แก่นแท้ในทะเลวิญญาณพลันขยายใหญ่ขึ้นและส่องแสงสว่างเจิดจ้า รอยสัญลักษณ์สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เก้าสวรรค์ที่ถูกสะกดไว้ในแก่นแท้พลันแผ่กระจายออกมา และพ่นประกายสายฟ้าห้าสีเรียวบางเท่าเส้นผมมากมายหลายสายออกมา และกระจายออกไปภายในร่างของหลิ่วหมิง ขณะที่หลิ่วหมิงกำลังจะใช้พลังแห่งสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เก้าสวรรค์อย่างเต็มกำลังเพื่อกำจัดจิตมารในร่าง จิตมารที่กำลังพลุ่งพล่านพลันหยุดลงอย่างกระทันหัน ปราณปีศาจที่พลุ่งพล่านอยู่ในร่างกายก็ค่อยๆหายไปทีละน้อยราวกับกระแสน้ำ ปราณดำบนใบหน้าของหลิ่วหมิงและลวดลายปีศาจก็สลายหายไปตามลำดับเช่นกัน ตอนนี้จำได้แล้วใช่หรือไม่ หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงหยอกล้อเล็กน้อย หลิ่วหมิงมีสีหน้าน่าเกลียดอย่างยิ่งและโคจรพลังปราณอย่างเงียบๆ เป็นเพราะแก่นแท้ในทะเลวิญญาณเพิ่งถูกกระตุ้นเต็มกำลังอย่างกระทันหัน รอยแตกร้าวจึงดูเหมือนขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ที่แท้เป็นเช่นนี้ ท่านก็คือวิญญาณปีศาจที่เกือบชิงร่างของข้าไปในตอนนั้น หลิ่วหมิงกล่าวด้วยสีหน้าเย็นชา มิผิดน่าเสียดายที่กรงนี้ยังคงเลือกเจ้า ทว่าโชคดีที่ตอนนั้นข้าได้ทิ้งดวงจิตเสี้ยวหนึ่งไว้ในปราณรับรู้ของเจ้า จึงทำให้เจ้าสามารถใช้พลังของกรงกลายร่างเป็นปีศาจได้ชั่วคราวและสังหารศัตรูที่ทรงพลังได้ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะสามารถรอดชีวิตมาจนถึงตอนนี้หรือ หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้สีหน้าเย็นชาบนใบหน้าก็จางหายไปเล็กน้อย เป็นดังที่หมัวเทียนได้กล่าวไว้ แม้ว่าการแปลงร่างเป็นปีศาจทำให้หลิ่วหมิงต้องทนทุกข์ทรมานมากมาย หลายครั้งยังทำให้ร่างกายของหลิ่วหมิงเกือบแตกสลาย แต่หากไม่มีความสามารถนี้ก็ไม่รู้ว่าหลิ่วหมิงต้องตายไปกี่ครั้งแล้ว ไม่กล่าวถึงเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้เจ้าฝืนทะลวงสู่ระดับดาราพยากรณ์โดยที่เตรียมการไม่รอบคอบเพียงพอ ทำให้แก่นแท้ได้รับบาดเจ็บ ด้วยอาการบาดเจ็บเช่นนี้หลัวโหจึงไม่สามารถช่วยอันใดได้ แต่ข้ามีวิธีทำให้แก่นแท้ของเจ้าฟื้นคืนสู่สภาพเดิมได้ หมัวเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ผู้อาวุโสมีวิธีจริงหรือ หลิ่วหมิงรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเช่นนี้ ไม่เพียงเท่านี้ข้ายังสามารถสลายจิตมารเสี้ยวนั้นในร่างของเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ และทำให้มันผสานรวมเข้าไปในร่างของเจ้าได้ ด้วยวิธีนี้เจ้าไม่เพียงสามารถควบคุมความสามารถของร่างแปลงปีศาจได้อย่างสมบูรณ์เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ร่างแปลงปีศาจควบแน่นกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินได้อย่างง่ายดายเพื่อบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์ คำพูดของหมัวเทียนเต็มไปด้วยความเย้ายวนล่อลวงใจ ผู้อาวุโสมีเงื่อนไขใดก็กล่าวออกมาเถิด ถึงอย่างไรคงเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยเหลือผู้เยาว์โดยไม่หวังผลตอบแทนกระมัง หลิ่วหมิงระบายลมหายใจหนักหน่วงออกมาเฮือกใหญ่ จิตใจฟื้นคืนสู่ความสุขุมเยือกเย็นอีกครั้ง การสนทนากับคนฉลาดนั้นเป็นเรื่องง่ายดายยิ่งนัก แน่นอนว่าข้าย่อมไม่ช่วยเหลือเจ้าโดยเปล่าประโยชน์ ข้าต้องการให้เจ้าเป็นตัวแทนของข้าไปหยิบสิ่งของอย่างหนึ่งในสถานที่แห่งหนึ่งของแผ่นดินหมานฮวงมาให้ข้าภายใน100 ปี ในดวงตาของหมัวเทียนมีประกายประหลาดสายหนึ่งว่าผ่าน จากนั้นก็เอ่ยขึ้นด้วยแววตาที่กลับคืนเป็นปกติอีกครั้ง หยิบสิ่งของมา เป็นสิ่งใดหรือ หลิ่วหมิงรู้สึกคาดไม่ถึงอยู่บ้างจึงเอ่ยถามด้วยแววตาเป็นประกาย บอกต่อเจ้าก็ไม่มีปัญหาอันใด มันเป็นกระดูกมือข้างหนึ่ง เมื่อมีสิ่งนี้แล้ว ข้าก็สามารถหลุดพ้นจากผนึกของกรงขังที่น่าตายนี้ได้ ดังนั้นจึงสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้ แววมุ่งมา่ปรารถนาปรากฏขึ้นในดวงตาของหมัวเทียน กระดูกมือ สิ่งนี้อยู่ที่ใด คาดว่าคงไม่สามารถได้มาอย่างง่ายดายกระมัง หลิ่วหมิงเอ่ยถามอย่างหนักแน่นจริงจัง ตำแหน่งของกระดูกมือตอนนี้ข้ายังไม่สามารถบอกเจ้าได้ การหยิบสมบัติชิ้นนี้มา แน่นอนว่าย่อมต้องยากลำบากอยู่ไม่น้อย แต่หากเจ้าต้องการผลประโยชน์มหาศาลเช่นนี้จะไม่เสี่ยงอันตรายบ้างได้อย่างไร หมัวเทียนกล่าวพร้อมกับแค่นหัวเราะออกมา เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้วก็มีท่าทีลังเล ดวงตาอดมองไปที่หลัวโหที่อยู่ด้านข้างคราหนึ่งไม่ได้ ในขณะนี้หลัวโหที่ยืนอยู่ด้านข้าง ตามองจมูกของตนเองอย่างเมื่อลอยราวกับกำลังหลับอยู่ก็ไม่ปาน หลิ่วหมิงแค่นเสียงแผ่วเบาคราหนึ่ง จำเป็นต้องพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียด้วยตัวเองอย่างไม่มีทางเลือก หมัวเทียนมีรอยยิ้มเจือจางบนใบหน้าไม่ได้เอ่ยเร่งเร้าแต่อย่างใด จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ